ถ้าให้พูดถึงคำว่า Mortal Kombat มันก็คือเกมแนว fighting ที่มีจุดขายในเรื่องของฉากเลือดสาดไส้ทะลักโหดๆซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจากเกม fighting ทั่วไปที่มีความเป็นแนวการ์ตูนหล่อๆเท่ๆสวยงาม ซึ่งตัวซีรีส์นี้เองก็อยู่กับเรามาเกือบ 30 ปีแล้ว มีเกมภาคใหม่เป็น10 ภาครวมถึงภาพยนตร์ที่ก็เพิ่งฉายไปและก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ได้แย่เลย และในวันนี้เนี่ยครับพวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึงเกร็ดเล็กๆ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับการสร้างเกม Mortal Kombat และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในบทความนี้นะครับผมอ้างอิงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และผมก็ขอฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ โอเค และเกร็ดเล็กๆที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Mortal Kombat สร้างขึ้นโดยคนแค่ 4 คน ในช่วงยุคปลาย 80 จนถึงปี 90 เนี่ยต้องบอกเลยว่าเกม Street Fighter เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลยครับ และกระแสเกมแนว fighting เนี่ยมันก็เริ่มเกิดขึ้นมา ซึ่งมันมีค่ายเกมอยู่ค่ายหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Midway ที่คิดอยากจะทำเกม fighting ขึ้นมา เพียงแต่ว่าในบริษัท Midway นะครับทางค่ายเนี่ยทำเกม arcade เป็นหลัก และก็ค่อนข้างวุ่นกับโปรเจกต์อื่นมากๆ พวกเขานะครับเลยมอบหมายการสร้างเกม Mortal Kombat ให้คนเพียงแค่ 4 คนมาดูแลเท่านั้น คนแรกก็คือคุณเอ็ดบูนที่รับหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์และก็หัวหน้าทีม คุณจอห์นโทเบียสและจอห์นโวเกอร์ทำงานด้านฝ่ายศิลป์และฝ่ายกราฟิก คุณแดนฟอร์เดนเป็นนักออกแบบเสียง ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากพวกเขาเพียงแค่ 4 คน การใช้โมเดลจริงของ Mortal Kombat เกิดจาก deadline ที่เร่งรีบ หลายๆ คนก็น่าจะทราบนะครับว่า Mortal Kombat นะครับมีจุดเด่นคือการใช้เทคโนโลยีอย่าง Digitized Sprite ก็คือการถ่ายรูปคนจริงๆช็อตต่อช็อต ถ่ายรูปท่าทางแล้วก็เอาไฟล์มาบีบอัด ให้มันกลายมาเป็นโมเดลตัวละครในเกม ซึ่งหลายๆคนนะครับก็น่าจะทราบว่าตัวละครใน Mortal Kombat เนี่ยมันคือภาพคนจริงๆ ซึ่งมันแตกต่างจากเกมคู่แข่งอย่าง Street Fighter ที่จะเป็นการวาดตัวละครเอง มันเลยทำให้ Mortal Kombat นะครับดูฉีกแนวและไม่เหมือนใครเลย รวมถึงมันยังเป็นเกมแรกที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ด้วย แต่รู้หรือไม่ครับว่าเหตุผลที่เขาเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้เนี่ยก็เพราะว่าเขามี deadline ที่ต้องทำเกมให้เสร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น คือการที่จะมาวาดตัวละครต่างๆ มันไม่ทันนะครับ ก็เลยทำการถ่ายรูปคนจริงๆ เฟรมต่อเฟรมซะเลย แล้วก็มีการเพิ่มเติมฉากเลือดสาดฉากไส้ทะลัก ให้เกมมันดูสมจริงและก็โหดขึ้น และเกมมันก็ปัง ชื่อ Mortal Kombat ถูกตั้งขึ้นหลังจากการพัฒนาเกมไปแล้วกว่า 6 เดือน จริงๆ ชื่อ Mortal Kombat เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับใช้เวลานานมากเลยนะครับที่จะตั้งชื่อนี้อย่างเป็นทางการ ตอนแรกนะครับเขามีชื่อให้เกมนี้มากมายมากอย่างเช่น ชื่ออย่างคุไมที่เอามาจากศาสตร์อย่างหนึ่งของการฝึกศิลปะต่อสู้คาราเต้หรือจะเป็นชื่ออย่าง Dragon Attack Death Blow หรือว่า Fatality ก็มี ซึ่งชื่อต่างๆเนี่ยก็มีการโต้เถียงกันเยอะมาก แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีนักพัฒนาเกม นามว่าคุณสตีฟริชชี่ที่เป็นดีไซเนอร์ของเกม pinball และเป็นเพื่อนของคุณเอ็ดบูนเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวที่ออฟฟิศซึ่งเขาบังเอิญไปเห็นคำว่า Combat ที่อักษรแรกมันสะกดผิดจากตัว C กลายเป็นตัว K เขาก็เลยเสนอชื่อคำว่า Mortal Kombat ขึ้นมา และทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วย Mortal Kombat เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการก่อตั้งองค์กรการจัดเรทเกม อย่างที่ทราบกันว่าตัวเกม Mortal Kombat นะครับนอกจากจุดขายที่มีระบบการต่อสู้ที่มันสนุกสะใจแล้วนั้น ตัวเกมก็จะมีฉากนองเลือด แขนหลุดหัวขาด จนมันทำให้เกมนี้เนี่ยครับได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเกมควรเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ ไม่ควรสนับสนุนความรุนแรง ไม่เหมาะกับเด็กบ้างละแต่ถ้าว่าตัวเกม Mortal Kombat นะครับก็ไม่ได้ถูกแบนแต่อย่างใด ซึ่งบทสรุปสุดท้ายนะครับก็เลยมีการจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่า ESRB หรือคณะกรรมการการจัดเรทสื่อบันเทิง ที่จะเข้ามามีบทบาทว่าเกมเกมนี้เหมาะกับผู้เล่นอายุแบบไหน เพื่อที่จะได้สร้างความเข้าใจร่วมกัน และองค์กรการจัดเรทนะครับก็มีบทบาทมาจนถึงทุกวันนี้ ตัวละครสกอร์เปียนถูกพากย์เสียงโดยผู้พัฒนา สกอร์เปียนเป็นตัวละครนินจาชุดเหลืองที่หลายๆคนชอบ มีอาวุธโซ่ใบมีดคู่ใจเปรียบเสมือนหางแมงป่องรวมถึงมีพลังไฟที่สามารถเผาศัตรูให้เป็นจุณได้ ซึ่งรู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเสียงพากย์ของตัวละครสกอร์เปียนนะครับนั้นมาจากคุณเอ็ดบูนหัวหน้าทีมผู้สร้างเกม Mortal Kombat นี่แหละ และประเด็นมันก็คือว่าคุณเอ็ดบูนนะครับพากย์เสียงตัวละครนี้ตั้งแต่ภาคแรกยันภาคล่าสุดเลย แต่ว่าเขาเนี่ยก็อาจจะมีหนีไปพากย์ตัวละครอื่นบ้างเช่นลุยแคงจอห์นนี่เคสไคหรือว่าเรเดนแต่ว่าตัวละครสกอร์เปียนนะครับเป็นตัวละครที่ทำให้คุณเอ็ดบูนเนี่ยได้รับการจดบันทึกใน Guinness Book of World Record ว่าเป็นผู้ที่ให้เสียงพากย์ตัวละครเกมยาวนานที่สุดในโลกด้วย ชอน คลอดแวนแดมคือต้นแบบของตัวละครจอห์นนี่เคช ในช่วงยุค 80-90 เนี่ยสุดยอดดาราแอคชั่นทุกคนก็คงไม่ได้นึกถึงพี่วินดีเซลแน่นอนหนึ่งในพระเอกหนังแอคชั่นที่โด่งดังมากๆนะครับก็คือคุณชอน คลอดแวนแดมชายมาดทหารอเมริกันสุดเท่และตัวนักแสดงคนนี้เนี่ยครับก็เพิ่งจะโด่งดังมาจากหนังเรื่อง Bloodsport และก็กำลังมีหนังเรื่องใหม่อย่าง Universal Soldier ซึ่งทางทีม Mortal Kombat นะครับสนใจที่อยากจะเอาตัวละครอย่างคุณชอน คลอดแวนแดมเนี่ยมาร่วมแจมในเกมด้วยและเอาเนื้อหาบางส่วนจากเรื่อง Bloodsport มาใช้เพียงแต่ว่าไอเดียนี้เนี่ยครับก็ถูกทางมิดเวย์ต้นสังกัดเนี่ยปัดตกไปแต่ว่าหัวหน้าทีมอย่างคุณเอ็ดบูนเนี่ยก็หัวแหลมครับปิ๊งไอเดียขึ้นมานั่นคือการสร้างตัวละครอย่างจอห์นนี่เคชที่มองดูก็รู้เลยครับว่าคนคนนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครชอน คลอดแวนแดมแน่นอนและตัวจอห์นนี่เคชเองก็มีบทบาทมาจนถึงทุกวันนี้ โกโรเป็นตัวละครเดียวที่ไม่ได้ใช้คนแสดง อย่างที่กล่าวไปเมื่อหัวข้อต้นๆนะครับว่าในสมัยก่อนตัวละครในเกม Mortal Kombat เนี่ยจะเป็นภาพคนจริงๆ ที่ถ่ายรูปเฟรมต่อเฟรมของคนจริงๆ แล้วก็บีบอัดลงมาให้เป็นโมเดล ด้วยเทคนิค Digitized Sprite แต่ว่ามันมีตัวละครเดียวเนี่ยครับที่ไม่ได้ใช้คนแสดงมาทำนั่นก็คือตัวละครอย่างโกโลที่เป็นคนเผ่าครึ่งมังกรยักษ์สี่แขน แน่นอนครับรูปร่างแบบนี้มันใช้คนจริงๆทำยาก หรือต่อให้ทำได้จริงๆ มันก็ไม่เหมือนอยู่ดี คนครึ่งเผ่ามังกรน่ะทางทีมงานนะครับเลยทำการสร้างหุ่นดินเหนียว และใช้เทคนิคแบบ stop motion มาใช้ มันเลยเกิดตัวละครอย่างโกโลขึ้นมา Mortal Kombat ไม่ได้มีแค่เกม fighting อย่างเดียว ภาพติดตาของหลายๆคนสำหรับซีรีส์ Mortal Kombat นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นภาพจำเกมแนว fighting แต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกม Mortal Kombat นะครับเคยทำเกมแนวอื่น อย่างเช่นเกมแนว Action Adventure ด้วย อย่างเช่นในปี 2000 นะครับมีการออกเกมที่ชื่อว่า Mortal Kombat Special Force ที่เราจะได้รับบทเป็นแจ็คที่จะต้องไปปราบแก๊งของเคโนแต่ว่าเกมภาคนี้ก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างแย่มาก รวมถึงในปี 2005 นะครับก็มีเกมอย่าง Mortal Kombat เส้าหลินมังที่ก็เป็นเกมแนว Action Adventure ที่เราเนี่ยครับจะได้รับบทเป็นลุยแคงและก็คุงลาวออกไปสู้กับตัวร้าย แต่ว่าเกมภาคนี้นะครับได้รับคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีเลย บางตัวละครในเกม Mortal Kombat เกิดมาจากความผิดพลาด สำหรับการพัฒนาเกม Mortal Kombat เนี่ยก็ใช่ว่ามันจะราบรื่นตลอดนะครับ ตัวเกมนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับ มันดันเกิดเป็นตัวละครใหม่ๆมากมาย นั่นคือการที่ตัวเกมนะครับมีข้อผิดพลาดจากตัวระบบ ที่ทำให้ตัวละครอย่างซับซีโร่และสกอร์เปียนเกิดแสดงค่าสีในจอที่ผิดพลาด กลายเป็นตัวละครนินจาชุดแดง ทางผู้พัฒนานะครับก็เลยทำการเพิ่มตัวละครนั้นเข้ามา และใช้ชื่อตัวละครนี้ว่า Ermac ซึ่งตัวละครนี้นะครับมันย่อมาจากคำว่า Error Macro นั่นเอง แต่เอาจริงๆอ่ะตัวละครจาก Mortal Kombat อ่ะมันก็มีหลายๆตัวนะครับที่เป็นโมเดลเดิมแล้วก็มาเปลี่ยนสีปรับนิดปรับหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเกม Mortal Kombat อยู่แล้ว ก็จบแล้วครับกับเกร็ดเล็กๆทั้งหมดที่พูดไป ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะชอบบทความนี้นะ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าบทความนี้นะครับผมอ้างอิงหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครนะครับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content มีแรงในการทำคลิปต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่แสน sub ด้วยกัน แล้ววันนี้กับผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ